ครับผม วันนี้ก็มา กันทางร้อยเอ็ดนี่แหละครับ ฝั่งค่ายทหาร <laughs> พอดีลูกหลานซื้อรถ LS 200 F2 มานี่แหละครับ ซื้อมาได้สักเดือนบอกน้ำมันก็รั่วเยอะจังพ่อใหญ่แล้วก็โหลดมาก ตัวเดินก็ไม่เดินฝั่งขวานี่เดินหน้าไม่ได้ มีถอยหลังได้นะครับ แต่ฝั่งซ้ายนี่ได้อยู่ ก็เลยให้เข้ามาช่วยดูหน่อย มาถึงตอนเช้าก็ทำการทดสอบดูแล้วล่ะครับ เดี๋ยวพามาดู เขาเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างครับตอนนี้ โอ้อ้าวนี่ เห็นชัดเจนนะครับเนาะปั๊มก็เป็นตัวนี้แหละครับ K3V แปลงมาเครื่องเป็นเครื่อง Isuzu เครื่อง Isuzu แหละครับ เทอร์โบทั่วไป มาถึงก็ทำการวัดนี่แหละครับ <laughs> เหมือนเดิมสัญญาณไพลอตเรานี่แหละฮะ ก็พบว่านะครับ ทดสอบดูแล้วโหลดครับ นะครับควันดำมากครับ ก็เลยทำการวัดสัญญาณตัวนี้เพราะว่าสัญญาณไพลอตไม่ถึงนะครับ ตัดไปที่300 psi ก็ทำการจูนขึ้นมานะครับให้แตะที่500บวกลบไปที่600นะครับ เหมือนเดิมๆนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็ยังโหลดอยู่ก็เลยมาดูที่โซลินอยด์ แล้วก็วัด เอาพูดเรื่องวัดก่อนนะครับมาวัด pressure แรงดันสูง2ตัวนี่ ทำการวัดก็ดูที่แล้วก็ตัดที่ 4,000 psi ทั้ง2ลูกนะครับแต่ติดที่ปัญหาเรื่องโหลด ก็เลยทำการเซตระบบใหม่นะครับ ถ้าของใครโหลดนะครับก็ให้ดู solenoid ตัวล่างนี้นะฮะสำหรับรุ่นนี้ ตัดสายไฟออกแล้วก็สามารถปรับขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปนะครับไม่ใช่คลายออกครับขันเข้าไปจูน แต่แรงดันไฮดรอลิกตรงนี้ปั๊มเล็กก็จะต้องถึงนะครับเอาถ้าเก่าๆหน่อยแล้วก็ตั้งไปที่600 psi ไปเลย แล้วก็จูนตัวนี้เข้าไปนะครับ ปรับระบบใหม่ ไอตัวจูนก็นี่ครับเบอร์24ปรับแต่งให้พอดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคจากนั้นก็ทำการทดสอบ จากข้างบนมาเรียบร้อยก็หายโหลดแล้วล่ะครับ ทำงานได้ปกติแล้ว pressure ก็ตัดที่ 4,000 ไอตัวนี้ก็ลงตัวแล้วครับ600 psi <laughs> เป็นการปรับแต่ง แล้วก็มาไล่ดูไอ้ที่ว่าไม่เดินนี่แหละครับ ถ้าตัวเดินแบบนี้ก็ เดินหน้าถอยหลังไม่เท่ากันก็ให้ปรับตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ว่าปิดเปิดสุดหรือเปล่า อย่างคันนี้ก็มาปรับตรงนี้แค่นั้นเองครับ ปรับให้อยู่ตรงกลาง ให้เปิดสุดทั้งสองข้างนะครับ หรือถ้าของใครสายไม่ดีเนี่ยเราก็เปลี่ยนสายได้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจการชี้เป้าคันนี้นะครับ นี่ครับเครื่องอีซูซุ เทอร์โบ แรงครับแรง รถซื้อมา 30 ต้นๆนะครับ 30 ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับทำงานได้แล้ว แล้วก็เหลือปัญหาเรื่อง อีกอันหนึ่งที่ ลูกหลานปรึกษาก็เรื่องโซ่มันตกบ่อยนะครับ โซ่ทำไมตกบ่อยเพราะใหญ่มันก็เลยมาดูที่ซองล้อนำนี่นะครับ นี่นะฮะก็จะเห็นว่าซองล้อนำนี่ บางหลวมเหลือเกินฮะนี่ฮะ อันนี้ล้อนำเนาะครับนี่ซอง มีระยะหลวมมากครับ หลวมมากก็ทำให้ล้อนำเราแกว่งนะครับโซ่ตกแน่นอนนะครับ วิธีแก้ก็ใช้เหล็กสอดเชื่อม นี่นะครับ ทำซองล้อนำให้แข็งแรงขึ้นมา ก็จะ ทำให้รถไม่ตก นี่นะครับถ้าอย่างนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลย นี่ฮะ นี่ให้แก้ปัญหาเดี๋ยวให้ช่างเชื่อมจัดการ <laughs> สำหรับค่ายสอสังหารก็ถือว่าจบสิ้นภารกิจแล้วนะครับ รถโหลดคันนี้ สรุปกันนิดนึง แค่นี้วัด pressure ตรงนี้นะครับ วัด pressure main ปรับแต่งให้ได้ตัวนี้500อันนั้น 4,000 ทั้งสองลูก แล้วก็จูน solenoid ขันเข้าครับ ถ้ายังไม่หายโหลดก็ปรับเบอร์24สักนิดนึงสัก90องศา อย่างคันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ จบภารกิจกัน <laughs> หวังว่า FC ทุกคนคงจะพอปรับแต่งได้บ้างแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันไฟหน้าครับสำหรับไฟนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม